กุเลาฉันรู้แล้วนะว่าเธออ่ะไม่ปลอมเธอกุเลาตากใบจริงๆแต่ วันนี้มาดูกันว่าใครกันแน่ที่ปลอม เมนูมีเป็นร้อยขึ้นโต๊ะกาล่าเอเปคทำไมรัฐบาลไทยของพลเอกประยุทธ์เลือกโปรโมทกุเลาตากใบวันนี้มาคุยให้ชัดกับพรรณิการ์ค่ะ
วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ ก็คือ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับคุยให้ชัดกับพรรณิการ์กันอีกแล้วนะคะมาเฉพาะกิจเฉพาะเวลามีเรื่องมีราวที่ทนไม่ไหวค่ะก็เลยจะต้องออกมาคุยให้ชัดกันในวันนี้นะคะสืบเนื่องมาจากดราม่าปลากุเลาตากใบนะคะซึ่งเป็นเมนูโปรดของดิฉันเวลาไปลงไป3จังหวัดชายแดนใต้ก็แบบว่าถ้าได้กินกุเลาตากใบก็เป็นบุญปากมากนะคะอดรนทนไม่ได้ค่ะมันมีเรื่องที่จะต้องแชร์ and แฉกับทุกคนนะคะสรุปดราม่านิดนึงจริงๆมันจบไปแล้วเนาะจนถึงตอนนี้เนี่ยก็เคลียร์กันแล้วนะคะว่าอะไรเป็นอะไรยังไงแต่สำหรับใครที่ตามดราม่าไม่ทันนะคะสรุปให้ภายใน30วินาทีก็คือว่าอยู่ๆค่ะคุณบรรดา รัฐบาลนะคะแล้วก็สื่อรัฐบาลต่างๆนะคะนำโดยคุณรัชดาธนาดิเรกนะคะรองโฆษกรัฐบาลออกมาโปรโมทเกี่ยวกับอาหารกาล่าดินเนอร์ที่จะรับผู้นำเอเปกก็เป็นปกติเนาะเวลามีประชุมแบบว่าระดับใหญ่โตหรูหราเนี่ยเขาก็จะต้องมีการโปรโมทเล็กโปรโมทน้อยเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะสิ่งที่เขาหยิบมาโปรโมทเนี่ยนะคะก็คือปลากุเลาตากใบบอกว่าในโต๊ะกาล่าเอเปกจะมีกุเลาของขึ้นชื่อจากจังหวัดชายแดนใต้ซึ่งคือกุเลาตากใบอร่อยที่สุดเป็นราชาปลาเค็มในประเทศไทยขึ้นโต๊ะด้วย ตอนแรกก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคนก็แค่ฉงนสนเท่ห์นิดหน่อยว่าเฮ้ยผู้นำนานาชาติจะกินปลาเค็มไหวหรอวะนู่นนี่นั่นนะคะแต่เรื่องมันมาเป็นเรื่องนะคะตอนที่ไทย PBS ศูนย์ข่าวชายแดนใต้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นศูนย์ข่าวที่เกี่ยวข้องกับชายแดนใต้ที่ดีที่สุดของประเทศไทยนะคะเขาเกาะติดพื้นที่มาต่อเนื่องตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะเขาก็รายงานบอกว่า กลุ่มผู้ค้าปลากุเลาตากใบที่นราธิวาสเนี่ยนะคะคุยกันไปคุยกันมางงว่าใครวะที่ขายปลากุเลาตากใบให้แบบว่าไปทำอาหารกาล่าดินเนอร์เอเปกเพราะว่าไม่เห็นมีใครรู้เรื่องเลยนะคะเขาก็ทำข่าวเสนอขึ้นมาซึ่งก็เป็นข้อเท็จจริงนะว่าสะท้อนมาจากประชาชนในพื้นที่ว่าเขาไม่ได้ขายแล้วเอ๊ะเท่านั้นแหละกลายเป็นดราม่าใหญ่โตจ้ะใหญ่โตถึงขนาดไหนสุดท้ายแล้วค่ะมีร้านร้านหนึ่งนะคะชื่อว่าร้านป้าอ้วนซึ่งก็อยู่ที่ตากใบเนี่ยแหละนะคะออกมาบอกว่าโอ้ป้าเองนั่นแหละที่เป็นคนขายให้ตอนแรกมีคนมาซื้อไปนิดเดียวแล้วเขาซื้อไปชิมชิมเสร็จแล้วเขาก็มาสั่งซื้อออนไลน์ก็เลยยิ่งเป็นดราม่าไทย PBS โดนด่านะคะซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าอยากจะช่วยไทย PBS นิดนึงนะคะว่าเขาไม่ได้เสนอข่าวปลอมหรือข่าวเท็จอะไรแต่ว่าเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและสะท้อนมาจากในพื้นที่แต่พอป้าอ้วนตอบกลับมาแบบนี้เนี่ยก็โอ้โหโดนกระหน่ำซ้ำเติมกันใหญ่เลยว่าไอ้พวกชังชาติไปแบบว่าด้อยค่าปลากุเลาของรัฐบาลอะไรแบบนี้นะคะเชฟชุมพลซึ่งเป็นเชฟที่รับผิดชอบโต๊ะกาล่าดินเนอร์เอเปก สำทับอีกรอบหนึ่งบอกว่าซื้อมาจากร้านป้าอ้วนจริงๆ แต่ว่าเชฟชุมพลบอกว่า ผมใส่ในซอสมัสมั่นโคขุนโพนยางคำครับ ปลากุเลาตากใบ ใส่ในซอสมัสมั่นโคขุนโพนยางคำ
คุณพูดถูกต้องแล้วครับ
ดิฉันไม่ได้ว่าอะไรดิฉันก็บอกแล้วว่าดิฉันเข้าใจ
คุณพูดถูกต้องแล้วครับ
ปลาเค็มมันก็เหมือนน้ำปลาใช่ไหมแล้วก็ใส่นิดใส่หน่อยเป็นฐานะเครื่องชูรสเครื่องปรุงรสนะ
คุณพูดถูกต้องแล้วครับ
คะแสดงศักยภาพของปลากุเลาตากใบได้เหมือนกันปัญหาก็คือว่าในท่ามกลางอาหาร5คอร์สที่ประกอบไปด้วยวัตถุดิบเป็นร้อยอย่างนะคะมีผักจากวิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศไข่เป็ดไล่ทุ่งจากสุพรรณบุรีดองดอกเกลือจากอะไรนะเพชรบุรีนะคะมีอะไรอีกโคขุนโพนยางคำสกลนครโคราชวากิวปลาเก๋ามุกภูเก็ตกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตแล้วอะไรอีกไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุดิบหลักหมดเลยคือมันเห็นเป็นตัวเป็นตนเนาะทั้งกุ้งทั้งปลาอะไรต่างๆทำไมคะ รัฐบาลไทยถึงตั้งใจที่จะโปรโมทน้องปลากุเลาตากใบของดิฉันว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยกลิ่นอันรันจวนของกุเลาตากใบจะต้องดังไปไกลทั่วโลกแต่ เรื่องนี้มันถอดรหัสได้ไม่ยากค่ะ ว่าทำไมท่ามกลางเมนู100ชนิดที่ล้วนแล้วแต่เป็นของดีของดังของอร่อยของแต่ละพื้นที่กุเลาตากใบจึงกลายเป็นเมนูที่หนึ่งในดวงใจของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาต้องเอามาโชว์สายตาชาวโลกแบบโปรโมทกันขนาดนี้เห็นความตุๆได้จากคำพูดของคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลเองบอกว่า เอาปลากุเลาตากใบมาขึ้นโต๊ะเอเปกเนี่ยก็เป็นเพราะว่าปลากุเลาเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ทหารโดยศอ.บต.นะศอ.บต. ก็คือเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องกิจการชายแดนใต้นะคะ เขาไปส่งเสริมประมงส่งเสริมอาชีพเกษตรกรพื้นบ้านให้สร้างงานสร้างรายได้มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนตามหลักการที่รัฐบาลใช้มาโดยตลอดในการแก้ปัญหาชายแดนใต้นะคะดิฉันก็จะบอกให้ว่าดิฉันฟังปุ๊บ <laughs> รู้สึกย้อนรำลึกไปถึงอดีตสมัยที่ดิฉันยังเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและตอนนั้นเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายและสิทธิมนุษยชนหนึ่งในเรื่องที่ดิฉันรับผิดชอบนะคะเพราะว่ารับผิดชอบสายสิทธิมนุษยชนก็คือเรื่องการซ้อมทรมานในจังหวัดชายแดนภาคใต้และสถานที่ที่มีปัญหาเรื่องการซ้อมทรมานในชายแดนใต้มากที่สุดก็คือค่ายใหญ่ที่สุดนะคะคือค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีนั่นเองตอนนั้นอาจารย์ปิยบุตรก็ไปด้วยนะคะได้กรรมาธิการทั้งชุดเนี่ย ได้ลงไปคุยกับแม่ทัพในกองที่กองทัพภาค 4ส่วนหน้านะคะซึ่งค่ายใหญ่เขาก็คือค่ายอิงคยุทธที่มีประเด็นซ้อมทรมานกันบ่อยๆเนี่ยแหละนะคะแล้วก็ได้พูดคุยอะไรเสร็จสรรพว่าแบบขั้นตอนเป็นยังไงไม่มีการซ้อมแน่นอนมีถูกระเบียบทุกประการ ค่ะกลับก่อนที่ออกจากค่ายดิฉันได้อะไรทราบไหมคะ ได้ปลากุเลาตากใบ1ตัวทุกคนด้วย story เดียวกันเป๊ะเพราะว่าปลากุเลาตากใบเป็นปลาที่กองทัพและศอ.บต.ไปช่วยส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ประชาชนในพื้นที่มีงานทำมั่นคงมั่นคั่งยั่งยืนเป็นการใช้เศรษฐกิจนำหน้าการทหาร blah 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 นะคะดิฉันเนี่ยคุ้นพล็อตนี้มากค่ะแล้วก็เข้าใจเลยนะคะ ทุกท่านคะ เวลาเราอยู่ในเวทีระหว่างประเทศเราคนไทยเนี่ยโดนเรื่องไหนมากที่สุด2เรื่องนะคะท่านไปถามนักการทูตนักการต่างประเทศคนไหนของประเทศไทยเขาก็จะตอบเหมือนกันหมดข้อที่1ก็คือเรื่อง112นะคะเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยการใช้กฎหมาย Lèse Majesté หรือว่ากฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ112นั่นเองเรื่องที่2ก็คือเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนในชายแดนใต้นะคะการซ้อมทรมานการบังคับสูญหายต่างๆ2เรื่องนี้คุณไปเวทีระดับระหว่างประเทศไหนคุณก็ต้องตอบคำถามนะคะแล้วก็มันเป็นแบบปมในใจของประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเจ้าภาพจัดเอเปกดิฉันคิดว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะที่ปลากุเลาตากใบถูกจงใจเลือกขึ้นมาเป็นเมนูที่ถูก present ทั้งที่ใส่เป็นแค่ผงชูรสนะคะเพราะว่ารู้อยู่แก่ใจว่าปัญหาชายแดนใต้เป็นปัญหาที่ทั่วโลกให้ความสนใจ เขาก็คงอยากจะ ใช้พล็อตเดิมในการอธิบายกับประชาคมโลกว่าการแก้ปัญหาความรุนแรงความไม่สงบการสร้างสันติภาพชายแดนใต้จะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนสังคมพหุวัฒนธรรมส่งเสริมให้เกษตรกรมีงานทำมีอาชีพด้วยการทำปลากุเลาเค็มตากใบนะคะดิฉันก็ไม่ได้บอกว่าไปส่งเสริมตรงนั้นไม่ดีนะคะแต่ปัญหาก็คือประชาชนในพื้นที่ไม่มีทหารไปสอนเขาทำปลาเค็มเป็นนะคะเขาก็ทำกันมาหลายสิบปีแล้วชาวประมงก็ไม่ต้องมีทหารเรือไปสอนจับปลาชาวประมงก็จับเป็นกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดนะคะเพราะฉะนั้น การที่รัฐบาลพยายามที่จะใช้ปลากุเลาตากใบเป็นสัญลักษณ์ของการใช้การเศรษฐกิจนำหน้าการทหารการค้านำหน้าความมั่นคงเพื่อที่จะบอกว่าแก้ปัญหาชายแดนใต้สำเร็จเนี่ยอันนี้เป็นพล็อตที่ควรจะเลิกใช้เนาะเพราะว่าไม่ work นะคะเป็นพล็อตที่ ยังไงดีอะสร้างภาพอะแล้วก็ไม่จริงใจเนาะแล้วก็แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ อันนี้พูดกับปลาไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กุเลาตากใบอันนี้เป็นปลาทูแม่กลองจากสำเพ็งนะคะก็ ใครที่ติดตามดราม่าของปลากุเลาตากใบอยู่นะคะอยากจะให้ ย้อนคิดสักนิดหนึ่งนะคะว่ามันไม่ใช่ดราม่าที่แท้จริงมันไม่ใช่ว่า ปลากุเลาตากใบจริงหรือไม่จริงแท้หรือปลอมซื้อจากร้านป้าอ้วนหรือร้านป้าผอมที่ไหนนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราควรจะตระหนักจริงๆก็คือเอาปลากุเลาตากใบขึ้นเมนูกาล่าดินเนอร์เอเปกเนี่ย เอาจริงใช่ไหมคิดว่าจะ present การใช้การค้านำหน้าความมั่นคงในการแก้ปัญหาชายแดนใต้คุณตอบคำถามเขาได้หรือยังว่าการเสียชีวิตของประชาชนเกือบ100 คนในปี 2547 ที่ตากใบเนี่ย ทหารที่ทำการเกินกว่าเหตุเอาคนขึ้นรถบรรทุกจนคนตายอยู่ในรถบรรทุกเนี่ยเกือบ100 คนเนี่ย ทหารเหล่านั้นสักคนหนึ่งได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือยังมีการตรวจสอบหรือไม่มีการรับผิดชอบจากรัฐบาลไทยหรือไม่ มากกว่าคำขอโทษก็คือคนกระทำผิดได้ถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือยัง ถ้ากล้าเอากุเลาตากใบขึ้นเวทีเอเปคต้องกล้าจัดการเรื่องเหตุการณ์ตากใบและต้องกล้าจัดการเรื่องปัญหาชายแดนใต้ดีกว่านี้ การสร้างเครดิตการสร้างความเชื่อถือในเวทีระหว่างประเทศไม่ได้ทำผ่านอาหารอร่อยพรมสวยดอกไม้สวยและการเป็นเจ้าภาพที่ดีค่ะทำผ่านการทำเนื้อในของเราให้ดีแก้ปัญหาสิทธิมนุษยชนที่ทั่วโลกเขาจับตามองและเมื่อนั้นประเทศไทยจะยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีในประชาคมโลกได้โดยไม่ต้องสร้างภาพอะไรเลย จบค่ะ ดูออกค่ะ